ลงไปขุดท่อระบายน้ำนะคะ รอดปาฏิหาริย์เห็นพาดหัวแล้วใช่ไหมดินถล่มค่ะ ถล่มปุ๊บกลบร่างแกนะ แต่ว่าแกรอดออกมาได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปเคลียร์พื้นที่กันนิดนึงให้ดูนี่ค่ะ เป็นคนงานกัมพูชาชื่อนายจินนะคะ แล้วจังหวะดินถล่มทุกคนไม่มีใครรู้ตัวก่อนหน้านี้เลยค่ะ เนี่ยยืนกันอยู่นะสามคน กำลังเคลียร์งานกันอยู่เลยค่ะ เขารับจ้างใช่ไหมคะแรงงานต่างชาติ สักพักหนึ่ง นายจีนอยู่ตรงนั้นนะ แล้วไปอยู่ข้างบ่อค่ะกำลังขุดทำทางแล้วเขาตกลงไป แล้วมันมีดินถล่มทับอ่ะ เนี่ยเขาตกลงไปคือจะบอกตกก็ไม่เชิงเขาตั้งใจจะกระโดดลงไปทำงานข้างล่าง แต่ว่าเห็นดินด้านบนไหมคะมันฟุบลงไปทับอะค่ะ ปากหลุมสุดตัว ทับคุณจินนะคะ แต่ว่าเขารอดค่ะ เพราะว่าโอเคว่าเนื้อดินก้อนดินมันไม่ได้ถล่มเยอะ ก็รีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือคนงานค่ะ ใช้มือเป็นจอบขุดดินไปก่อนหูแต่ลึกน่าดูเลย ถามว่าอันตรายไหมอันตรายมาก คือทับเขาทั้งตัวค่ะ ต้องใช้วิธีการขุดเอาหัวให้โผล่เพื่อหายใจก่อน หูดูมุมนี้นะ เห็นเลยค่ะว่ากองดินเยอะอยู่เหมือนกัน จากนั้นก็นำออกซิเจนสวมใส่ให้คุณจินค่ะ หายใจได้แล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ยังดีนะ คือความช่วยเหลือเร็ว เพราะจุดนั้นนะคนเยอะ แล้วการแจ้งกู้ภัยก็เร็วด้วยกู้ภัยก็มาเร็ว ช่วยเหลือสำเร็จค่ะนำขึ้นจากดินได้สำเร็จนะคะหูเวลาดินเขาถล่มลงไปนี่กลบร่างหมดเลยนะ ด้วยความลึกของบ่อเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เราไปถามคุณปูนชรัตน์พระสิทธิ์สุภโชติอายุ ห้าสิบห้า เป็นหัวหน้าผู้รับเหมา บอกว่าคนงานเคลียร์พื้นที่เตรียมวางท่อปูนกันอยู่เป็นท่อระบายน้ำขนาดใหญ่นะหน้าวัดบุญสัมพันธ์บางละมุงชลบุรี จุดนี้เขาขุดไว้ลึก ห้า เมตรค่ะ แล้วจู่ๆนะคะ ดินปากบ่อก็ทรุดตัวลงไปอย่างรวดเร็ว เพราะคุณจินแกลงไปข้างล่างไปเตรียมงานนะคะแล้วดินก็ดันถล่มลงไป ว้าเตรียมจะมุดแบบวางท่อกันเลยเชียว ทำให้หลบไม่ทันฟังดูค่ะ
เขาบอกว่าเขาทรมานมาก เขาบอกว่าเขาเขาโชคดีที่เขามีหมวก แล้วก็มือเขาป้องอยู่อย่างนี้ครับ แล้วช่วงอากาศอย่างนี้เนี่ยเขาหายใจ แต่เขาบอกว่าเขาคิดถึงครอบครัว ครับคิดถึงครอบครัวครับ อย่างแรกเลยคิดถึงภรรยาคิดถึงพ่อแม่ที่บ้าน แล้วเขาบอกว่าถ้าอีกห้านาทีเขาทนได้ ถ้าไม่มีใครช่วยเขา เขาก็ไม่ไหว
ได้อีกห้านาทีเท่านั้นคิดดูสิคำว่านาทีชีวิตของจริง นะคะโอ้หายใจได้อีกแค่นั้นน่ะใจคอนาทีสุดท้ายเวลาเราก่อนตายนะคุณปิ๊กเนาะเออเราจะเห็นภาพว่าเรานึกถึงใครรักใครที่สุดห่วงใครที่สุดอะนะ ก็โอเคสาเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากสองวันที่ผ่านมาฝนตกหนักอะทำให้เนื้อดินมันอ่อนตัวแล้วก็ถล่มได้นะคะเขามีแผลถลอกร่างกายหายใจหอบเหนื่อยค่ะนำส่งโรงพยาบาลบางละมุงเรียบร้อย
นี่ปกติเวลาคนกำลังจะตายแบบนี้นะอย่างที่ตกลงไปนะเขานึกถึงใครอ่ะ
ครอบครัว
อ๋อ
อืมนึกถึงครอบครัวอย่างแรกเลย
อ๋อ นึกว่านึกถึงคนที่กำลังจะมาช่วย